Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Xenoblade Chronicles X Definitive Edition กันนะ อันนี้เป็นภาครีเมคนะครับ จากภาคเก่าใน Nintendo Wii U หรือว่า Nintendo Wii นั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็ คลิปนี้นะครับจะทำมาเพื่อนะครับใช้ในการตัดสินใจในการซื้อนะว่าเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะใน part นี้นะก็เล่นได้กี่คนนะครับ FPS เท่าไหร่กราฟิกเป็นยังไงแตกละเอียดหรือเปล่า มีบั๊กมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเสียบแผ่นปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยไหมหรือว่าต้องดาวน์โหลดอะไรเสริมหรือไม่นะครับใช้ในการตัดสินใจในการซื้อนะครับ คลิปนี้จะทำมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะอ่ะก็ เราจะมาเล่นกับตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็มี Nintendo Switch 2 มาแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะจะจำหน่ายในเดือน กันยายนนะไม่ใช่กันยายนกรกฎามิถุนากรกฎานะท่านผู้ชมนะปี 2025 นี้เองนะครับ ส่วน Nintendo Switch ตัวแรกตัว OLED ตัวนี้ก็อาจจะมีการปรับลดราคาลงมานะครับเหลือประมาณ 7-8,000 บาทสำหรับมือหนึ่งนะพิกัดสั่งซื้ออยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็สเปคก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ 1 คนนะครับนี่เกมเล่นได้ 1 คนนะจ๊ะบอกก่อน อันนี้เป็นหน้าตาตลับของเขานะท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่องเลยนะครับ ด้านบนนะฮะ เสียบปุ๊บ นี่แล้วกดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับ เล่นเกมได้เลยนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเสริมนะ ยกเว้นอัปเดต patch นะท่านผู้ชมตัวนี้เล่นได้เลย ไม่เปลืองพื้นที่การจะเก็บตัวเครื่องนะ ถ้าซื้อแบบแผ่นนะเวลาเราเบื่อเราก็ไปขายได้นะครับ ขายต่อคนอื่นได้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บสะสมได้นะท่านผู้ชมนะลืมบอกว่าเกมนี้นะครับบน Nintendo Switch 2 ก็รองรับนะท่านผู้ชมนะสำหรับกราฟิกมันอาจจะปรับเป็น 60 fps เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าเราสามารถที่จะซื้อเพื่อไปเล่นบน Nintendo Switch 2 ได้นะครับ โอเคมาเราจะมาเล่นต่อกันสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ ยิงตรงนี้ก่อน อันนี้ผมก็เล่น quest มาไกลอยู่นะท่านผู้ชมนะผมจะมาหาฟาร์มหาของก่อนนะครับตอนนี้ โอเค รูปแบบการเล่นก็จะเป็นแบบเกมแนวแบบ ARPG นะท่านผู้ชมแบบนี้เลย กด ZR กระโดดได้ครับ สลับอาวุธได้เป็นมีดเป็นอะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ ย่า มีติด combo perfect ด้วย นี่ยิงครับ grenade boy
I owe you one.
โยฮู มา กดล็อก target ก่อนสวยยิง มีใช้ดาบด้วยไอ้นี่ระยะใกล้นะท่านผู้ชมสามารถใส่ของอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ
Shadow Strike.
โอเค นี่ยิงล่อมันได้นะครับท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าล่อตัวล่อ เราสามารถที่จะจัดของได้นะระยะใกล้ระยะไกลนะท่านผู้ชม ย่อมาสิ เดี๋ยวนี่นะยิงใส่เลยครับ ยิงก่อนคนดู เฮ้ย
Catch me up.
สวย ยิงก่อนครับ เมื่อกี้ที่ผมกดผิดสวยรับของฮะ ที่จริงเราต้องฟาร์มนะ ฟาร์มหาของหาอะไรก่อนนะช่วงนี้ ให้แบบตัวเราเก่งก่อนครับแต่ผมจะไป ว่าผมว่าจะไปยิงพวกนั้นสักหน่อย พวกนี้ก็ได้นะครับ ตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ยิง เอาดิ ตัวเรา damage นี่840กว่าหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับ TP อ๋อ น่าจะเป็น total power นะท่านผู้ชมนะ ที่เราทำ damage รวมได้ นี่ สวย ผมเอาปืนยิงดีกว่าคนดู มันสามารถจัดทีมลงมาได้นะ นี่เห็นไหมมี3ตัวนะครับท่านผู้ชม ทีมผมเนี่ย ผมจะฮิวให้เพื่อนก่อน เราสามารถกดซ้ายขวาตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม ยิง grenade นี่นะ ล่วงล่วงล่วง อัดเลยดิ อัดเลย อัดเลย นี่ สวย เรียบร้อยครับคนดู
Let's move.
Take all โอเค ทีนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ quest มันอยู่ตรงนู้นนะครับ คนดูแต่ผมยังไม่ได้ไปนะครับ ผมจะพยายามแบบเดินเตะเตะแถวนี้ก่อน หาฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มของไปก่อน ก่อนไปเล่น ก่อนไปเจอกับพวกคนโหดนะFPS เกมนี้เล่นได้ run ได้ประมาณ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ โอเค เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เริ่มฟาร์มแบบตัวโหดๆหน่อย โอ้โห อันนี้เวล 45 ว่ะ สู้ไม่ได้หรอกนะท่านผู้ชมอย่าไปยิงมันนะครับ ยิงมันเนี่ยได้เกิดเลยนะ ได้เกิดใหม่เลยนะ อันนี้ผมเล่นมา EP ที่ 6 แล้วนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่กำลังแบบติดตามอยู่นะครับ FPS นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ 30 เฟรม แล้วก็ ตัวเครื่องตัวเกมนี่ไม่กระตุกไม่ lag แล้วกราฟิกดีมากนะ เพราะมันถูกพัฒนามาจาก ตัวเดิมนะท่านผู้ชมนะ พัฒนามาจากตัวเดิม ตัวก่อนเกมก่อนหน้านี้นะฮะ โอเค ยิงเลยเลยสวย ยิง อื้อ
I owe you one.
สวยสวย เราควรอยู่ข้างหลังเพื่อนเราไว้นะคนดูนะ นี่สวย นี่สวย ยิงครับรัวๆรัวๆ ผมเอาดาบระยะใกล้ดีกว่า นี่
Move in and do some damage. Upper hand.
เอาเปิดเฮด ยิง นี่แน่อัด สวย สลับอาวุธระยะใกล้ก่อนนะครับ เรียบร้อย โห level up อีกแล้ว ตรงนี้ฟาร์มของคนดูฟาร์มของรัวๆแป๊บนึงนะ กดบวกตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะดูของแล้วกดปาร์ตี้นะ ก็ใส่ของนี่ กาวเกียร์ เอาอาวุธเราเป็นไงบ้างเนาะ มีอาวุธอันไหนดีๆไหมใส่ได้ 100โอเคเฮ้ยอันนี้ใส่ได้327เอาเราใส่อยู่แล้วเหรอ น่าจะใส่อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคเอาไม่ใช่คาร์ดเราด้วยตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยเรา300กว่าตอนนี้เราใช้ตัวไหนอยู่382นี่มา สลับตัวได้นะท่านผู้ชมนะแต่ผมสลับตัวดูของก่อน ใส่หมวกก่อนนะครับท่านผู้ชม เหมือนกันนะครับโอเค อ้าว instant level โอ้ยมันต้องเวลอะไรเนี่ยคนดูเลเวล8นี่มามันจะมีเขียนบอกอยู่นะตรงนี้ ใส่เลยครับชุดเกราะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว มันจะไปแย่งไอ้ตัวนี้หรือเปล่าคนดู เดี๋ยวแป๊บนึงผมใส่ไปยังวะ อ๋อใส่หลินตรงนี้ได้โอเค เสื้อ4ดูก่อนนะครับคนดู เลเวล2แลเลเวล5อันนี้-10โอ้อันนี้น่าจะ work กว่าคนดู แขนนะครับดูแขนใส่ของก่อน เพื่อนเราใส่อยู่นะถ้าเป็นรูปหน้าอย่างนี้คือเพื่อนเราใส่อยู่นะครับ อันนี้เลเวล8นะครับ รองเท้าดูดินี่ อันนี้ใส่ไม่ได้ ทำไมวะ ดูตัวอื่นดิ LR โอเคเวลยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมดูตัวอื่นนะครับดูว่าจะใส่ของอะไรพวกนี้ได้ไหม โอเคหมวก นี่ตัวนี้เลเวลเกินแล้วนะครับท่านผู้ชมนะใส่ได้ ใส่เลยเสื้อตัวนี้ Defense 8ใส่เลย มันมีระบบเลเวลอยู่นะท่านผู้ชมนะนี่อะไรจัง ดูนะครับอันนี้หมวกก็น้องน่าจะใส่ได้แต่มองน้องเวลไม่ถึงนะเวล8โอเคเราต้องฟาร์มก่อนนะแถวนี้ เอายัง7อยู่เลยสวยล่ำเลยดิ โอเคใส่เลยดิครับ นี่แน่สวยอุ้ยเฟลลิต ต้องหาของอาวุธดีๆมาใส่นะต้องฟาร์ม สวย ฟาร์มก่อนนะครับ part นี้มีแต่ฟาร์มนะฟาร์มเอาวิวนะครับเพื่อไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ช่วงนี้ต้องหาของก่อน ไม่งั้นสู้ไม่ได้ นี่โหดาบแรงอยู่นะ สวย นี่แน่ ถ้าเล่นสายดาบก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะแบบจุกๆหน่อยนะครับ โอเค take all ตรงนี้นะครับกระโดดไปกด ZR กระโดดนะท่านผู้ชมนะ
Have to be like this. Punch first. Ask questions later.
เฮ้ย TP คืออะไรวะนี้ สวย จุกจุกมึนจุกมึน
Shadow Strike.
ดาบดีกว่าคนดูแรงกว่าว่ะ
Scream Edge. Thermal Halo.
ดาบดีกว่า87เลยนะนี่ฟันแต่ละดอก69โอเค นี่
Side Slash. Upper hand.
เอาดิ upper hand slide nice
Down.
เอาว่ะเรียบร้อยครับคนดูโอ้โหโคตรได้ แป๊บนึงนะขอขยับมุมกล้องดีๆก่อน โอเคนี่ต้องให้เห็นประมาณนี้คนดูผมว่ามันกำลังโอเคให้เห็นหน้าจอหน่อย นี่อย่างนี้ชัดๆหน่อย เปิดกล่องดูดิโอ้โหมีของอะไรรีวิวยังไม่อัพนะครับคนดูตอนนี้
You won't stop us.
เดี๋ยวTP ก่อนคนดูเพิ่ม TP นี่ฉีดยาเพิ่ม สวย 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 สับครับ เอามีดดีกว่านะคนดูนะเข้าแรงกว่า <coughs> โอ้เพื่อนเรายิงกันโคตรนัวตอนนี้
Move in and strike.
เดี๋ยว โอ้ย200กว่าเลยเหรอแสดงว่าอาวุธระยะใกล้น่าจะโหดกว่านะท่านผู้ชมนะ นี่ เฉือนเฉือน
Move in and do some damage.
เฉือน
I'm heated up. Don't be so
เฉือน นี่แน่เฉือน
Upper hand.
เหลาเลยเป็นไงนะเรียบร้อยครับคนดู
Get in the way.
Take all ฟาร์มก่อนครับคนดูตอนนี้
Bring it on.
มาใส่เลยดิ ปิดบูทก่อนครับสวย นี่ นี่ สับครับสวย
Flame grenade.
เรียบร้อยฮะ
Nice work.
ไปครับคนดูเฮ้ยตรงนู้นเวล10ไป
Think we can handle this.
You won't beat me.
ยิงตัวนี้ก่อนสวยไอตัวนี้เวล10ผมว่าน่าจะสู้ไหวอยู่นะท่านผู้ชมนะ ลง TP ก่อน นี่
Shadow Strike.
เข้าไปใกล้ครับ ได้อยู่ได้อยู่คนดู
Trash talk. Pro armor.
สวยเปิดฮิวครับ
Sight flash.
โอ้โหแทบไม่เข้าเลยอะ
Early bird.
Early Bird คืออะไร
That put a dent in him. Move in and keep the rhythm going.
สวยสับก่อนนี่แน่
Almost done. But not
เข้าบ้างไหมเนี่ยคนดู เข้าอยู่เข้าอยู่
Strike. Side flash.
นี่สวยครับ
Overhand.
อุ้ยโอ้โหฮิวฮิว
Really do need to heal. Appreciate it.
หยอ
I am heated up.
ต้องเป็นตัวล่อมันนะครับคนดู
Stream edge. Bandage destroyed. Move in and strike. Side flash. Take.
ฮิวครับสวย นี่
Recuperate.
บูสครับ วู้ฮู้กระโดดหลบก่อน เอาหน่อยเอาหน่อย
Flame grenade.
สวยครับกูดกูด เรียบร้อยฮะอย่างนี้แตกไปดิ
Excellent strategy.
โอเคฟาร์มดูดิได้ของอะไรมาบ้าง โอ้ level up ยากมากเลยนะเกมนี้คนดู ผมดูของก่อนนะครับปาร์ตี้ กาวเกียร์ดูก่อนว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะตอนนี้ ดาบอันนี้แรงอยู่นะครับคนดู ไทเทเนียมหน่อย Enable X Cassette โอเค เอาตัวนี้ให้ดูดิดูของที่ใส่ได้ไหมตัวนี้น่าจะใส่ได้นี่ไงจริงด้วย ปืน5 552 552เหมือนกัน อัปเกรด3โอเค นี่เสื้อนะครับเสื้อน้องมาแล้ว โหดขึ้น9โอเค ใส่เลยตัวนี้ แขน defense ลดว่าแขนใส่ทำไมวะนะ defense ลด โอเคตัวนี้ชิลมีอยู่แล้วนะครับ machine เนี่ยโอ้ storm อันเนี้ยโหดอยู่นะแรงอยู่ แต่มันคนละคลาสนะของที่ผมซื้อมาน่ะ นี่หมวกใส่ให้น้องก่อนเสื้อลินโหดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บดูตัวดิ ดูเสื้อเราใส่ได้ไหม เสื้อ12ก็โหดอยู่แล้วนะคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมXenoblade Chronicles X Definitive Edition นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้นะครับประมาณ 30 FPS นะท่านผู้ชมคุ้มนะครับไปซื้อกันมาได้นะก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับคนที่กำลังหาเกมมาเล่นกันอยู่นะครับท่านผู้ชมนะแล้วเล่นบน Nintendo Switch 2 ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเตรียมรอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า